บริษัท World Wide Work ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคกลาง และ บริษัท Silverstone Tour จำกัด เสนอ สวัสดีค่ะ รายการต้มยำทำทัวร์กลับมาเฟ้นหาพิธีกรหน้าใหม่ ทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นเล็กกันอีกแล้วค่ะ กับทริปพิเศษชื่อว่า คาราวานรถยนต์ 84 คัน เที่ยวทำดีถวายพ่อ ภายใต้โครงการ Beautiful Thailand ค่ะ งานนี้นะคะ จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระเจริญพระชนมายุ 84 พรรษาค่ะแหมฟังแค่นี้ก็เชื่อเลยล่ะค่ะว่าเหล่าพิธีกรครั้งนี้ต้องจิตใจงามระดับนางเอกพระเอกกันเลยทีเดียว โดยโต้โผใหญ่ของงานนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ ภูมิภาคภาคกลางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะได้จัดให้มีโครงการ ขับรถเที่ยวภาคกลาง เป็นโครงการที่ ถวายทำดีถวายพ่อ โดยจะนำคณะ นักท่องเที่ยวไปยังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยจะไปทำบำเพ็ญประโยชน์ที่วัดหน้าพระเมรุจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยการจะทำความสะอาดวัด
หลังเสร็จสิ้นพิธีเปิดงานแล้ว คาราวานของเราก็ไม่รอช้าค่ะ ขับรถมุ่งหน้าสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อทำความสะอาดเมืองครั้งยิ่งใหญ่ในทันทีค่ะ แต่ทีมงานของเรายังไม่ทันได้งีบหลับ พี่โชเฟอร์ใจดีก็พาเรามาถึงที่หมายแล้วล่ะค่ะ นั่นก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพระนครศรีอยุธยา ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมครั้งใหญ่ไปพอสมควรเลยล่ะค่ะ งานนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องช่วยกันปัดกวาดเช็ดถูคนละไม้คนละมือ เพื่อช่วยพลิกฟื้นให้กลับมาสวยงามเหมือนเดิมค่ะ กิจกรรมครั้งนี้ก็ไม่ทำให้เราเงียบเหงาเลยล่ะค่ะ เพราะไม่ว่าจะมองไปด้านไหน ก็เจอกองกำลังจิตอาสาจากหลากหลายหน่วยงานที่มาร่วมทำความดีถวายพ่อหลวงในวันนี้ค่ะ
ข้าวยำครับข้าวยำแท้เลยภาคกลางอ่ะนี่ของภาคใต้นะครับเอามาโชว์ถึงภาคกลาง
คนใต้มากินโชว์
กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องค่ะ หลังจากมดงานของเราเติมพลังด้วยอาหารหลากหลายเมนูแล้ว จุดหมายต่อไปของเราคือวัดพระศรีสรรเพชญค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานเที่ยวทำดีถวายพ่อ ที่ได้รับเกียรติจากนายกรัฐมนตรีมาร่วมในงานครั้งนี้ด้วยค่ะ และหลังจากเสร็จสิ้นพิธีการแล้ว เราก็ไม่รอช้าค่ะ มือขวาถือไม้กวาด มือซ้ายถือแปรงขัด เมื่อพร้อมแล้วก็ตามเรามาเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่วัดพระศรีสรรเพชญจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มาพร้อมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ มาร่วมทำให้อยุธยาที่เรียกว่าถูกน้ำท่วมนะครับ กลายเป็นเมืองที่สวยงามขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น Big Cleaning Day นะครับกับ Beautiful Thailand พร้อมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับผมดีเจเจเกรียงไกรจาก Big FM ครับ
สวัสดีครับ ก็มาร่วมกันปฏิบัติการพลิกฟื้นคืนสุขนะครับ ให้กับชาวอยุธยานะครับ ให้มีความสุขแล้วก็รอยยิ้มกลับมานะครับช่วยกันนะครับ
จากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ที่ผ่านมาทำให้โบราณสถานแห่งนี้ที่เปรียบเป็นเหมือนหัวใจประวัติศาสตร์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ทรุดโทรมลงไปมากเลยล่ะค่ะ พื้นที่บางส่วนชำรุดต้องบูรณะโครงสร้างขึ้นใหม่ แต่ด้วยความสามัคคีและแรงใจจากจิตอาสาทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นวัยกระเตาะจะทำให้วัดพระศรีสรรเพชญแห่งนี้กลับมาสวยงามและยิ่งใหญ่เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศในเร็ววันค่ะ
ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้า ไทยก็ไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่ นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกรุงเทพมหานคร ร่วมกับบริษัท Silver Stone Tour and Travel จำกัด จัดโครงการมหัศจรรย์เที่ยวรอบกรุงปี 2 เยือนเกาะเกร็ด ฟื้นฟูวิถีไทยพุทธมอญอิสลาม เยี่ยมชุมชนชาวพุทธ วัดปรมัยยิกาวาส ชมวิถีชีวิตไทยมอญ ผลิตเครื่องปั้นดินเผาและเลือกซื้อเสื้อผ้าบาติกของชาวมุสลิม กำหนดเดินทางวันอาทิตย์ที่ 22 มกราคม เพียงท่านละ 999 บาท จอง 4 ฟรี 1 ท่าน โทรเลย 02 704 7067 และ 081 635 3755 พิเศษ เพียงคุณบอกว่าจากรายการต้มยำทำทัวร์รับไปเลยค่ะ DVD จากรายการหลังออกอากาศ โทรด่วนรับจำนวนจำกัด ร่วมสนุกสนานและเดินทางไปกับเรา แล้วพบกันนะคะ